มาร์ก ซักเคอร์เบิร์กฟ้องชาวเกาะเฉยเลย ช่วงคริสต์มาสที่ผ่านมา มาร์ก ซักเคอร์เบิร์ก ได้แชร์รูปภาพของครอบครัว ซึ่งถ่ายที่บ้านพักสุดหรู มูลค่ากว่าร้อยล้านดอลลาร์ ครอบคลุมพื้นที่กว่า เจ็ดร้อย เอเคอร์บนเกาะคาไว ซี อี โอ ของ เฟซบุ๊ก เผยว่าเขาและภรรยาตกหลุมรักกับสถานที่แห่งเนี้ย จนถึงกับอยากจะตั้งรกรากที่นี่ และอะไรมันจะดีไปกว่าการเข้าร่วมชุมชนท้องถิ่นด้วยการใช้เงินทุนหลายพันล้าน พร้อมทนายหัวหมอ ยื่นฟ้องชาวฮาวายหลายร้อยราย ที่อาจจะเป็นเจ้าของที่ดินผืนเล็กๆ ภายในขอบเขตของอสังหาริมทรัพย์ของมาร์ค เพื่อเป็นการประสานความสัมพันธ์ของเขากับชาวบ้าน เขายังได้สร้างรั้วสูง หก ฟุต รอบที่ดินของเขาด้วย ไม่มีแถลงการณ์นะว่าเม็กซิโกจะช่วยจ่ายไหม สัปดาห์ที่ผ่านมา มาร์คประกาศว่า เอ๊ะ ไม่ฟ้องร้องต่อแล้วล่ะ หลังจากที่มีชาวพื้นเมืองออกมาโวยวาย มาร์คและภรรยาแถลงผ่านหนังสือพิมพ์ท้องถิ่นว่า เพื่อเส้นทางสู่อนาคตที่ดีกว่า เราจะไม่ฟ้อง แต่จะทำในสิ่งที่ถูกต้อง ด้วยการพูดคุยกับชาวบ้าน เพื่อหาทางออกที่ดีกว่า